นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาให้ข้าววินนี่ ไปตักกันเลย นี่นะคะนี่ก็เป็น
อ้าวกระมังเขาอยู่ไหนลูก
กะละมังของวินนี่
ไม่กระมังสแตนเลสเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ นะคะทุกคนเช็ดทำความสะอาดไป
ใครเช็ดคะ
แล้ว ดูค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ ให้เท่าไหร่หนูรู้เหรอฮะ
เอา ช้อนนี้ไง เอ๊ะช้อนนี้หรือช้อนนี้ อูว่าใช่ไหม
อืมสองถ้วย
กินตับไก่ นี่นะคะ
ให้เขานั่งก่อนนะค่อยค่อยให้วาง
ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเจ้าวินนี่นั่งนานแล้ว
อ้าวแล้วกระมังน้ำอยู่ไหน
หนูเอาไปวางไว้ นี่ซีส
นั่ง
ซีสวินนี่ซีสซีส ซีสวินนี่ซีส ซีส
ดี
เก่งมาก
อ่ะเอาน้ำให้เขาด้วย เขามีฉี่ในนี่ไหมลูก
หนูฉี่
ฮะหนูฉี่
ไม่ใช่
หนูฉี่ในห้องเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
วินนี่ฉี่ไป4 รอบ เช็ดไป4 รอบ
จริงเหรอ
จริง
หนูเช็ดเองเลยเหรอ
ใช่
เก่งจังเลยนะชา อยากกินไหมหนูอยากกินไหม
มันอยากกินเพราะว่าเพิ่งกินมะม่วงไปเมื่อกี้ แล้วก็กินข้าวขาหมูไป ก็เลยอิ่มจุกจู วันนี้เราจะมาสอนภาษาจีนนะคะ คำว่ามะม่วงภาษาจีนคือ แมงเกิดนะคะ
ภาษาจีนแมงเกอร์เหรอแล้วภาษาอังกฤษอ่ะ
แมงเกิด
เออ
ใช่ค่ะภาษาจีนกับภาษาอังกฤษคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าภาษาไทยคือมะม่วงภาษาลาวคือมะม่วง
ภาษาลาวเลยนะ
ม่วง
ภาษาเขมรน่ะ
ไม่รู้
แต่ยากินเสร็จแล้วพาไปอื้อข้างนอกเลยค่ะ
น้ำยังไม่กินเลย ไปทีนี้
แล้วกินน้ำกินน้ำเขากินน้ำยังให้กินน้ำก่อน
กินแล้ว
มินนี่กินน้ำอีกกินน้ำอีก
แล้วมีลูก
มินนี่กินน้ำสิไป
ไปวินนี่เร็วๆพี่พาออกไปข้างนอก เอาวินนี่ให้อุ้มออกไปไหม
อ้าวเขาจะกินน้ำเนี่ย
หนูหนักกว่าวินนี่7 โล
มินนี่ไปไปฉี่ข้างนอกไป เอาลูกบอลโยนให้เขาเล่นนะไม่ใช่
นี่
เอาวินนี่ไปฉี่แล้วเก่งมากเลย
ไม่ได้ไปฉี่นี่
แล้วชาหนูวิ่งเล่นเขาจนกว่าเขาจะเอื้อนะ
นี่ที่ไม่ได้ฟังเลยนะ โอ๊ย นี่ แต่ว่าเหมือนเข้าไปในป่าแบบว่าไปหาเห็ดอะที่ลาว
อ๋อ อ๋อหนูเคยเข้าป่าหาเห็ดด้วยเหรอ
ใช่ไม่หนูคิดเอาเพราะตอนนั้นน่ะแม่คุยโทรศัพท์อยู่แล้วคนที่คุยด้วยเขาไปหาเห็ดหาหน่อไม้อยู่ แล้วมันก็เป็นแบบว่าธรรมชาติเป็นป่าเลยนะลุงอู
อ๋อ อืม
เป็นแบบเมื่อกี้ ก็เลยไม่กลัวอะไร หนูเป็นผี นี่ นี่เรือเหมือนที่มันนะ นี่ค่ะนี่ ปิกาจูเขา
<laughs>
หางปิกาจูเปียก
ให้เขาคาบไปให้หนูเร็วเรียกเขาสิเรียกเขา
นี่
ทีนี้ไปให้นัชชาเร็ว โยนสักสูงเลย <laughs> วินนี่ไปวินนี่ไป ตบปากเขาเบาๆนะชาตบปากเขาเบาๆนะไม่ ไม่วินนี่ไป ไม่ ไม่ วินนี่ ไม่ ดีไหม
คนนี้ คนเราจะได้ห หน่อไม้อีกแล้วนะ
เข้าป่าเร็วเข้าป่าหาหน่อไม้ นะชาเลี้ยงหมาหนึ่งวันยากไหม
ไม่ยาก ไม่เจอหน่อไม้แต่เจอแอปเปิ้ล
<laughs> ปีนี้ชอบไปเลียน้ำที่พื้นทำไงดี
อุ้มไปให้ไหม อุ้มวินนี่
ปีนี้นี่เก็บลูกบอลให้หน่อย
นี่ มันขึ้นได้ละ คนนะคะอุ้มวินนี่วันนี้ก็คือมีอาการปวดแขนปวดขาเลย นะ วินนี่
อย่าโยนสูงนะเดี๋ยวมันตกตึกกันไปลูก
ตกตึกลงไปได้ซื้อใหม่
สวนดาดฟ้าเราดีไหมนะชา
ดีอยู่ โอ้ทำไมมันโดนแต่มะขามอันนั้นเนาะ
ก็หนูปลาซะสูงเลย
นี่ นี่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  นี่ทำไม นี่ นี่ครับครับเดี๋ยว ขอลูกบอล วินนี่ อุ้ย เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเนี่ย โอ้ย
วินนี่เดอะมูฟวี่คืออะไร
มันเป็นหนัง เอาชื่อเต็มของเขาคืออะไรนะของวินนี่
วินนี่เดอะด็อก
ฮะ
วินนี่เดอะด็อก
เรียกว่าวินนี่เดอะมูฟวี่
เหรอ
นี่นี่นี่ นี่นี่ come on and push what push ข้าวที่กระจู and push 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 What นี่
โยนไปไหนอะโยนสักไกลอะ
ก็วินนี่จะได้ฝึกไง นี่ เอามาให้พี่หน่อย เอาวินนี่ครับ วินนี่ วินนี่ครับ อันนี้สีแดง วินนี่ the dog อย่าลงไป วินนี่ the dog หนักมากนะคะ10 โลค่ะส่วนหนูหนักกว่าเขา7 โลค่ะ หนู17 กิโลน่าจะ18แล้วมั้ง
วินนี่เขากินอะไรอะลูก
ไป มา
<laughs>
เอาวินนี่ the dog ขึ้นมาได้ละ อ้าววินนี่ the dog
เอาลูกบอลไปล่อเขาสิลูกบอล
นี่ นี่
เข้าป่าอีกแล้วชาไปเก็บมาแล้ว
มันไป ค ต้นไม้ <laughs> ถ้าปลาตก
นัชชาไม่ให้เขากินน้ำเดี๋ยวเขาไปกินน้ำใช่ไหมไปวินนี่
นี่ นี่เลยนะ นี่เลยนะ หยุด ไปเอาน้ำในห้องมาให้เขากินก่อน
เนี่ยไปเอากามังมาให้ลูก
เดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้กินไหมมินนี่เดี๋ยว มินนี่เดี๋ยว กินไหมพี่เอาน้ำมาให้กิน
อ๋อเขาหิวน้ำแหละเมื่อกี้หลังข้าวเขากินน้ำน้อยไงเนาะเขาห่วงเล่นใช่ไหม
ใช่ เป็นชามน้ำสแตนเลส ที่จริงจะปักพิกาที่จริงจะปักพิกาไว้ให้นะคะแต่ว่าช่วงนี้มันปักไม่ได้
ปักตะกร้าปักตะกร้าคืออะไรรู้หรอ
รู้สิก็คือแบบว่าปักตะกร้าให้ลูกค้าแบบว่าสั่งของสั่งซึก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 อะ
อืม affiliate ใช่ไหม
พีเอ็ดคืออะไรก่อน
<laughs>
นี่ กินน้ำไหม กินน้ำไหม กินน้ำไหมนี่
ไม่เขาไม่กินน้ำตรงนี้เขาไปกินน้ำตรงนู้นน่ะนะชา
ดำดิมดำดิมดู ดำดำดำดิมดำดิมดู ดำดิมดูดำดิมดำดิมดำดิมดู นี่นี่ กินน้ำสิลูก
นะชาต้องไปเรียนน้ำให้เขาดูก่อน <laughs> นี่ดีนี่ดูนะชาเห็นไหม ดีนี่เห็นไหมนี่ไง เรียนน้ำแบบนะชานี่เข้าใจไหม อืม มันไม่กินอ่ะ
กินสิ
อ๋อหรือน้ำที่พื้นมันอร่อยกว่า
นี่ชอบกินนะ นี่นี่ มาเล่นกับหมาอ้วน อ้วน
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เมื่อวานหนูต้องพามันขึ้นด้วยการอุ้มมันขึ้น หรือว่ามันชอบน้ำใส่ดอกไม้
หืม
หนูว่ามันชอบน้ำใส่ดอกไม้ ต้องซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้มาบดให้มันกิน ว้าย
อะไร
เอามือจุ่ม เมื่อกี้เขาเอามือจุ่มเปี้ยง ขออันนี้มันเล่นได้ขอไปสักพวงหนึ่งนะลุงอู
สวยไหม
สวยมันเล่นได้ด้วยนะ
เล่นได้คืออะไรอ่ะ
มันสามารถหมุนได้เด็ดมาสักอันหนึ่งดีไหมเนี่ย
ไม่เอา
มัน มันจะไปเข้าบ้าน ใช่นะแก วินนี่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  You not eat อะไรนะ You not eat flower วินนี่ not eat flower
ต้องคุยกับหมาเป็นภาษาอังกฤษ
วินนี่ the dog
ทีนี้จะน็อกไหม มา
วินนี่ the dog
เฮ้ยเสียงมันก้องก้องอ่ะ เดี๋ยวตะโกนหน่อยสิ
วินนี่ the dog
<laughs> แอบชอบใคร ที่โรงเรียนมีไหม
บอกไม่ได้
อ้าวตะโกนเลยเนี่ยเร็ว เขาไม่ได้ยินหรอกตะโกนให้เขารู้ แอบชอบใครนะ
ไม่บอก มีนะแต่ไม่บอกบอกแต่เพื่อน
ชื่ออะไรแล้ว ชื่ออะไร
ไม่
อุ้ยอุ้ย เห็นว่าเขาเบรกไม่ทัน
เด็กไม่
อ่ะกินน้ำกินน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
ปลอบใจ กินน้ำปลอบดวงใจ กินน้ำปลอบดวงใจของเธอ
น้ำอะไรนะ
กินน้ำปลอบดวงใจของเธอ
หนูแอบชอบใครตะโกนเร็ว ฮะ
What?
อุ้ยตกตกตก อุ้ยลื่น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  เงียบก่อนเขาอื้ออยู่ แล้วเก็บอื้อเป็นไหมนะชา เขาอื้อแล้วอื้อแล้วเงียบเงียบก่อน
Disgusting!
เก็บเลยแล้ว
ไม่เอาไอให้มัมทำจบ ไอไม่ทำไอไม่เคยทำ ไอทำแค่ครั้งเดียวส่วนที่เหลือ
แต่มันกองมันเล็กไปอ่ะต้องให้เขาอื้ออีกยังไม่สุด
I ต้องให้มัมทำให้หมดไอไม่ทำไอจะให้มัมไอทำ
อุ้ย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 ใจเย็น
อาปาเชียพาชิอาปาเชียพาชิอาอาฮะฮะคิชิคุยคิชิคุยเลยก็
อุ้ย
อาปาเชียพาชิอาปาเชียพาชิอาอาฮะอาฮะ นี่ มี
<laughs> เขาเตะกระมังน้ำอะ
หนูไม่อยากชื่อนัชชาแต่หนูอยากชื่อมินอามากกว่า
มินอาเหรอเฮ้ยชื่อเหมือนเกาหลีเลยอะน่ารักดี ชื่อวินนี่ดีกว่า
อุ้ย
เหนื่อยยัง
sorry
วินนี่เหนื่อยยัง ชื่อวินนี่น่ารักไหมนะชา
วินนี่คือแบบว่ามันเรียกว่า นมานี่หน่อย โอ้วินนี่
โหหนูรู้ไหมถ้าบ่อเนี้ยเปิดน้ำไว้มีน้ำอยู่เนี่ย วินนี่กระโดดลงไปเล่นแน่เลย
ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เขาเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำมาก
ว่าสิ่งที่เราเห็น จุ๋ม
<laughs> จุ๋มเลยเหรอ
หนูจะอยู่
ดรัมเมเยอร์เหรอ อ๋อดรัมเมเยอร์โรงเรียนหนูก็ถือไม้กวาดกันเหรอ <laughs> ใช่ไหม
ไม่ คนบ้าอะไรถือไม่กวาด หนูเห็น
อุ้ยน้ำหกหมดเลย <laughs> ใช่
หนูเป็นดรัมเมเยอร์เยอะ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  เป็นดรัมเมเยอร์ที่ โดนหมาไล่กัดหนูเป็นดรัมเมเยอร์ที่โดนหมาดุไล่กัด
อุ้ย
ทุกคนคิดว่าเราโยนไหมอย่างเงี้ย คนอันนี้เป็นคนถือป้ายโรงเรียนนะ
อืม
ปีที่แล้ว
เอาแป้งเรียนหนูทำจากไม้กวาดเหรอ
ไม่ใช่ ป้ายโรงเรียนหนูคนถือป้ายโรงเรียนก็ต้องถือด้วยสิ ถือป้ายโรงเรียนมาเดินหมาไล่กัดอ่ะหนูเห็นอ่ะเขาถือป้ายโรงเรียนแล้วเขามาเดินหมาไล่กัดอ่ะเขาเอาไม้ตีมันเลย
<laughs>
โคตรใจบาปเลย แต่นี่ก็กัดเสื้อฉันไม่ได้
มินอาไปพาน้องเช็ดตัวก่อน มินนี่มันนี่แล้ว
วินนี่ซ้ำ
เอามินอาให้น้องแย่งรองเท้าทำไมอ่ะ มินอาไปเอารองเท้ามาเร็ว มินนี่มา come on เช็ดเรียบร้อยยังเสร็จสิ้นภารกิจ บ๊ายบาย